เสี่ยบอมลองเจ้าคูโบต้าคันใหม่ครับ อย่างแรงเลย <laughs> นะ ใหม่เราครับ นี่เก่าญี่ปุ่นนะ เดิมเลย สปร็อกเก็ตนี่ตัวเดิมเลย คอยดูตอนขึ้นมันจะแรงไหม รุ่นนี้นี่ ตัวเดินนี่โคตรทนเลย แรงนี่ไม่มีแผ่วนะ เพราะว่าป๋ายันเคยใช้มาแล้ว อันนี้แคเรียไม่มี ว่า <coughs> เป็นรถเล็ก เอา มาดูตอนขึ้นนี่มันจะแรงโคตรๆ ไหม โอ้ เสี่ยบอมต้องยืดบูมอีก ปาด เออ แรงจริงเลย อ้าว โอ้ หนักเหมือนกันนะ โอ้ โอ้ ลอยเลย ดูด้านหน้าด้วย ดูด้านหน้าด้วย อ่ะ ไม่เท่าไรครับ เบากว่าของเสี่ยมอนนิดหน่อย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ปลายทาง วันนี้ปลายทางแนงมุด อีก อีก อ๋อ ปาด นี่ บอม โอ้ ถ้าได้ขุดหลุมเนาะบอมเนาะ มันสั้นเนาะ ขุดหลุมนี่อย่างสวยเลย เพราะช่วงมันสั้นมันมองง่าย วันนี้ปลายทางที่แนงมุด ออกเดินทางแต่เช้าเลยวันนี้ วิ่งประมาณ 100 120 <laughs> เอา ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่เสี่ยบอมได้ขับคันใหม่แล้ว นิ่มไหม ฮะ <laughs> อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ